เส้นแก้ว อืม แซ่บ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า หมูยอเส้นแก้วใส่กุ้งสดแล้วก็ใส่ข้าวโพดด้วยจ้า บ่ได้เฮ็ดเองเด้พี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาหรอกจ้า อันนี้ซื้อเพิ่นนะคะเนาะ ซื้อเพิ่นใส่อันเข้าโครงการคนละครึ่งไหมพี่น้อง คนละครึ่งนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ มามามากินกันจ้า ยายใบจะพามากิน แซ่บมากเลยนะคะเนี่ย เบิ่งสีสันพี่น้อง เบิ่งเส้นแก้วยั่วๆเลยนะคะ นี่นี่ มาเด้อมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกัน ขอมาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายใบตองกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอมาแล้วกดไลค์กดแชร์ยายใบตองนะ เด้อมากินนำกันพี่น้อง แซ่บ ฮ้อน มาเด้อพี่น้อง
ฮ้อนเปิดพัดลมตัวเนาะโอ้โห
มันอันนี้ อาชีพเนาะ เขาอันนี้ อืม แซ่บ
แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย
เผ็ดเผ็ด อร่อยแต่เผ็ด เผ็ดเผ็ด บักทั่วผักกับบักทั่ว แตงกวาผักชีลาว มันก็มีผักสลัด กินกับ ผู้ใดอยากก็สั่งซื้อโลดเด้อพี่น้องแซ่บ บ่ได้เฮ็ดเองแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลี เส้นแก้ว อืม แซ่บ มันใส่ข้าวโพดนำ ผัก โอ้เส้นมันลื่น เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย เผ็ด เผ็ดพี่น้อง คำสุดท้ายแล้วเผ็ด คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ใบตองในเด้อจ้าเด้อ ซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณจ้า